เจอ
เหมือนอีโวเลย
เหรอ เจอแต่คนประเทศสายสองทั้งนั้นเลยแถวนี้
สี่ศูนย์ห้า
ให้มัน พี บี ดีกว่า
สี่ศูนย์ห้า
แล้วไอ้ไอหัวลากมันไปไหนเนี่ย ปั๊บไปไหนแล้ว พร้อมไหม
พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมไหม
พี บี
เท่าไหร่เท่าไหร่ปั๊บ
เอาออกยังไงดีพี่สี่ศูนย์ห้านะ
เลยผมรอแล้วพอแล้ว เหนื่อยแล้ว
คนก็จะวาง
สภาพยังโอเคอยู่ ให้วิ่งประมาณเพชรเจ็ดครึ่ง ไปเรื่อยๆ พอได้ อยู่ประมาณเข้าโลที่สอง ก็ยังเจ็ดครึ่งไปเรื่อยๆสบายเข้ามารับดำเนินละก็ประมาณโลที่จะเข้าโลสามแล้ว ไปเอ ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย แดดมาแล้ว
เก้าสิบนาทีนะจ๊ะไปได้ไปก่อนเลยไปได้ไปก่อนเลย
เนี่ยวิ่ง เรียกฟัง อันนี้ก็ประมาณเพชรเจ็ด ห้าโลแล้วครึ่งทาง ก็ยังได้อยู่หัวใจไม่สูงมาก ไปเรื่อยๆ โอเค ไปไปไปค่อยไป หกโลหกโลสี่โลจบแล้ว นี่วิ่งย้อนกลับละ อีก เหลืออีกสามโล จบแล้ว เดี๋ยว เหลืออีกสามโล สองโลครึ่ง เหลืออีกสองโลจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ ไปเรื่อยๆ เหลืออีกโลเดียว อีกโลเดียวหมดแล้วไป ไป ถ้าจะได้ ต่ำกว่าชั่วโมง ยี่สิบ เร่งแล้วเร่งแล้ว เร่งแล้วไปไป ไปไป วิ่งคิปโชเก้ด้วย พอแล้ว ได้วิ่งกับคิปโชเก้แล้วฮะ ไปไป ในสุดเมื่อกี้เราก็ได้วิ่งกับคิปโชเก้นะครับ แม่ เป็นไงจบแล้วเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม เหนื่อยมาก เหนื่อยมากสิบโลแรกอย่างนี้แหละปกติ เดี๋ยวเราเดินไปรับเหรียญ อ้าวพี่อาร์ตสวัสดี ได้วิ่งได้วิ่งกับคิปโชเก้เมื่อกี้ตอนจบพอดี โอเค ก็เป็น สิบโลแรก สิบโลแรกของเมียผมนะฮะ สบายแต่ละคนสบายสบายจบกันสบายเฮ้ เฮ้เย้ เย้